ไม่น่าอยากได้ redstone เลยเฮีย
เอามาทำไมล่ะทุกคน
โอ้โห
เราก็ยังไม่มีโปรเจกต์ที่เราจะทำ
เพราะมึงกันเนี่ยชอบใช้ redstone
ตกลงผมผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูหามาเพื่อมึงเลยเนี่ยโอ้โหเพื่อเพื่อนรักเลยเนี่ย
นะ โหซึ้งเลยขอกอดทิ้งดิ
แม่แน่มาจิ้นแต่กูอีก
<laughs> เฮ้ยจิ้นนี่ ตามความหมายที่ผมไปฟังท่านออยมานะครับ คงอย่ามาถามว่าพระออยไหนอะอย่า
ออยไหนอะ
ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าใคร
ออยฮาร์ล็อกเกอร์นะ
ถุย
ออยเบลิฟค้างอะนะ
ออยลอเบเกอร์ครับพี่ออยลอเบเกอร์ครับผม
อ๋อออยโรบเกอร์หิวตายแน่มึง
เขาบอกว่าอะไรนะจิ้นคือจินตนาการ แต่ เขากลับมาพูด
วายนี่คือจินตนาการเนาะ
สั้นๆบอกว่า
จินตนาการ
เฮ้ยทำไมนายจิ้นยังอะแสดงว่า แปลโดยรวมว่า ทำไมนายจินตนาการจังเลยอะ
จินตนาการลึกไง คิดลึกอะ พูดง่ายๆคือคิดลึกอะ
เออ นายนี่จิ้นจริงๆเลย แต่เราก็จะไม่รู้ความหมายว่ามันเท็จจริงยังไงนะครับ
มาร์กนี่นายนี่จิน
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะใต้คลิป
เท็จจริงก็คือ เท็จจริงก็คือนะครับคือมันเป็นอาการจิ้นของผู้หญิงครับคือชอบอ่านการ์ตูนแบบผู้ชายกับผู้ชายเงี้ยแล้วจินตนาการถึงผู้ชายได้กันอะ
แต่ถามว่า ผมมีเพื่อนที่ว่าติดกับเป็นผู้หญิงที่ติดการ์ตูนไหมมีครับ
มี
เยอะด้วยครับ
แม่เขาเองอะ แม่คุณเองอะ
3 2 3 4 5 6
พูดงี้กูจะโดนไอ้มาร์คตบเปล่าเนี่ย
7 8 แล้ว สาวๆพวกนี้ไม่ได้จิ้นธรรมดาครับแบบถึงกับขั้นแบบว่าเลียนแบบตัวการ์ตูนในเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันเลยทีเดียวนะครับ
เหมือนเพื่อนผมอะโอ้โหแม่งเดินอย่างกับใช้ท่าทางตัวการ์ตูนแม่งเหมือนคนไม่เต็มอะ
แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอะครับผมก็เข้าใจครับ
ใช่ ผู้หญิงอะ ผู้หญิงอะมันทำให้น่าเกลียดแต่ผู้ชายทำอะ เพื่อนผมเป็นผู้ชายคิดดู
อืมอืมอืมไม่คิดแล้วกันครับ
ให้ผ่านครับให้ผ่าน
ไม้ ไม้อยู่ใสปะ
เฮ้ยมาร์ค ไปส่งกูหน้า dungeon หน่อย
ไม่เน่า
นะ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 
ไม่เอา
นะนะคะป๋าขา
ไม่เอาผมไม่ทำฟาร์มแกะแล้ว
ไอ้นั้นมึงรออยู่ที่ฐานแล้วกัน
แน่นอนผมอยู่เนี่ยแหละผมไม่ค่อยชอบปุรินันเจน เพราะว่า กินกันของตกไม่มีครับ
ทำไมไม่ลงไว้ว่าเสียดายของยิบหายเลย
ลงทำไมอ่ะมันก็ไม่เหมือนจริงดิโอ้ คุณนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ถ้าสมมติว่าผมมีเพชรอยู่ประมาณ50ก้อนแล้วตกลาวา
ช่างแม่งครับมันคือความผิดของคุณครับ
แต่จะบอกว่าเพชรนั้นเป็นเพชรที่ผมจิกมาจากกระเป๋าคุณอะ
ช่างมันครับผมไม่ซีเรียส กับเรื่องพวกนี้
มึงแบนกูเลยใช่ไหม
ไม่อยากจะเชื่อนะว่า Minecraft นี่จะมีเพชรปลอมด้วยนะครับ
เฮ้ย
มี
มีด้วยเหรอ
จะดูว่าเดี๋ยวผมเสกมาให้ดู
เป็นไงอะ ดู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 
ไอ้ diamond นี่มันชื่อรหัสอะไรนะอันนี้ขออนุญาตเสกฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ความรู้ใหม่ไง
G I V E give diamond รหัสอะไรวะ
56
นายบอกช้าไปละ diamond 264
กูมัว
G I V E
ไหน
M K S M 2 4 5แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันใช้ทำอะไรได้ปะ
26411นี่ไง นี่คือ diamond ปลอมนะครับ
ไหนอะ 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 ไหนโยนไหมไหนโยนไหม
นี่
นี่คือของปลอมเหรอ่ะ
นี่คือของปลอม ลอง craft ดูดิ
เฮ้ยใช่จริงอ่ะ
ลอง craft ดูดิ
ก็เอามาให้กูอันเดียวกูจะคราฟเป็นอะไรได้
ก็ craft ที่ขุดดี
เฮ้ยกูจะคราฟดาบ
ไม่เอาที่ขุด
โอ้เรื่องมากอะ จับทำเมียหาย
เห็นป่ะ craft ไม่ได้เห็นป่ะ
กูยังไม่ทันคราฟเลย
<laughs>
เออว่ะ เออคราฟไม่ได้กูรู้ละอันนี้เอาไว้ทำอะไร ไอ้มาร์ค แม่งเอาไว้ติดรูปชัวร์ 100%
เอามานี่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  ผมเอ้ยเอามานี่เอามานี่เอามานี่เร็วเร็วเร็ว
เสร็จกู
เออเอามา
ทำไมอ่ะ กูจะเอาไว้ถือหลอกไอ้นัทซะหน่อย
แต่จริงๆอ่ะผมว่ามันก็มีประโยชน์นะ คือ
ทำไงอะ
สมมติเราทำ map ใช่ไหมที่ว่า ต้องใช้เพชรในการผ่านด่านอ่ะแต่ที่ว่า
อ๋อ
ผู้เล่นอาจบางคนอาจจะว่าเก็บมาปุ๊บเฮ้ยเราต้องขุดว่ะ obsidian มันขวางทาง
อ๋อ
craft ขุดแม่งเลย อะไรอย่างนี้เพื่อป้องกันนะก็เลย ทำเพชรปลอมขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อบอกว่าเป็นคีย์คืออะไรพวกนี้ไป
อ๋อ
ขี่
ขี่
งูขี่แมวนี่บักโซม
ขี่ What is it a key
นี่ครับนี่คือเพชรปลอมในเมื่อมันเป็นเพชรปลอมเราไม่สนใจครับโยนไป
ใช่ใช่ครับมันคือเพชรไทยวงคำเหลา
โอเคต้องการข้าว ผม
ไอรอนไปไหนหมดวะเนี่ย
จะล่อแกะมันเข้ามา
ล่อเลยอะ
เอ้าข้าวไม่มี พี่น้อง
ไอรอนไปไหนอะ ผมไม่ได้อยู่ที่ผมด้วย
ลืมไปว่าผมเอาไปทำขนมปัง แหลกไปหมดแล้ว
ถุย
ก่อนอื่นทำเป็นบนบิวก่อน
ถุยชีวิต
ทำเป็นบนเอ้ยสัตว์
บนบนเนาะ
เสียดาย
ภาษาไทยของ bone meal นะครับ bone แปลว่ากระดูกครับ อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของการเล่น Minecraft ครับ bone แปลว่ากระดูก milk milk ที่แปลว่านมครับมิลมิล
มีว่านม กระดูกนมเหรอหรือว่านมกระดูก
เอ้ยมาร์คมีครูเหลือปะเอ้ยมีครูเหลือไหมหรือว่า
อะไร
เออมีครูเหลืออยู่ ทอดกูหมดไงไอ้นั่น ครูกูหายหมดเลย เพราะมึงอะทีพีกูช้า
เอ้า ตกลงนี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
ถ้ากูพูดว่าไอ้หยาเนี่ยมึงรีบทีพีไปเลยเนี่ยเพราะกูไม่มีชุดเกราะ
ไอ้ยา
ไอ้หยา ไอ้ยาไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับผมจะทำการล่อแกะมาหนึ่งตัวนะฮะ นั่นก็คือแกะดำนะครับ
ระวังท้องนะ
คุณดีก็ไปเรื่อยเลย แกะน้อยดูนี่แกะน้อย
เฮ้ยมันแหลก
เฮ้ยแกะนี่ใช้อะไรล่อใช้ข้าวปะ
ใช่กู แกะก็เหมือนคนกับใช้นั่นเหมือนกันน่ะ ไปแล้วสมองกู มาร์กเงียบเลย
โอ้ย
ต้องไปนั่งเซนเซอร์อีก
โอ้ย จาม
ไม่จำนะเกรงใจไม่จำนะเกรง
นี่คือแกะใช่ไหม
ต้องโทษทีต้องโทษที ถ้าใช่ร้องโอเยโอเยเย่เย่โอ้ยโอ้ย ไปแล้วสมองกู
โอเคแกะน้อยมานี่เร็ว แกะน้อย
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะอย่านอนดึกนะมาร์กนะ
พรุ่งนี้ผมหยุดครับ
ผมเป็นห่วง
เย็ดแค่เข้ามาเลยเร็วเยี่ยม
เรากลัวตัวเองจะเหงา โอ้ยแหลกแหลกว่ะ
โอเคครับ
เรากลัวตัวเองจะเหงาอะมาร์ก
หนึ่งตัวไปแล้ว
เราอยู่เป็นเพื่อนอะปะ
ไม่ต้องเราไม่ต้องการ
อยู่กับเรานี่ขุดทองทั้งวันเลยนะ
อย่ามาจิ้นว่ะเฮ้ย
ชอบเปล่า เฮ้ยมึงอะจินตนาการเองโห กูยังไม่ทันพูดอะไรเลยเนี่ย
เอาแกะอีกตัวหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
แกะดำด้วยแกะดำ
เอาอีกแล้ว อะไรแกะดำ อะไรของแกะที่ดำ
โอ้เลิกเหอะ
เล่นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ยาวอ่อน
ใช่
นี่
มาร์กไม่ชอบไหมครับ
ดูเฮ้ยแกะน้อย ดูนี่เยี่ยม ตามมาเร็ว
ทำมาเร็ว
ตามมาเร็ว
มัมมี่อะไรน่ารักที่สุดในโลกครับ
มัมมี่โปโกะ
โอ้ยเหี้ยมึงรู้ทันกูได้ไงวะเนี่ย
กูเก่งครับ
กูเล่นกี่รอบแล้ว
หลายรอบครับ
สนุกไหม
เล่นเล่นมากๆมันจะฝืดละ
โอ้แรกๆนี่ฮากันขี้ตรงขี้แตก
หาสัตว์อะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ยแม่งหน้าตาแม่งต้องหล่อเนี่ยจิตใจต้องดีเนี่ยเป็นพ่อพระ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะ เข้ามาดิ เข้ามา เออฮึบ
คุณรู้ว่าแกะเกิดจากอะไร
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอด
พี่น้องพี่น้อง
งั้นก็ประเดิมเลยครับ
พี่น้อง
ตัดครับ
หายหายตัวนึงอีกหายตัวนึงจับมาผสมพันธุ์กัน
แป๊บนึงครับเราไม่รีบแล้วเราไม่รีบ
เสร็จแล้วพอลูกมันโตเราก็จับลูกมันผสมพันธุ์กับแม่มัน
ไอ้เย็ดแม่ โอเค
ไปแล้ว
ก็ความคืบหน้านะครับจาก part ที่แล้วนะครับก็มีฟาร์มข้าวมาฟาร์มหนึ่งฟาร์มแกะหนึ่งฟาร์มนะแล้วก็เกลี่ยหน้าดินให้มันโล่งขึ้นนะครับผม
โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมลุงพีนะครับโอ้พบกับ Minecraft Standard
เฮ้ยลุงผีมาได้ไงเนี่ย
เดินมาครับ
ถ้าว่าเป็นอย่างนี้ผมเตะปากมานานแล้วนะถ้าอยู่ข้างๆผมเนี่ย
คลิปนี้
เดินมาครับผัวเรียบร้อย
ฮะกล้าเตะปากลุงพีด้วยแฟนคลับเขาเยอะนะ
เท่าที่เราฟังจากหินนะนายอ่ะเป็นตุ๊ดชัดๆตุ๊ดเหรอเพะ แม่งตบหมอดูอ่ะโหปะล่ะ เบะตุ๊ดเหรอ
กูว่ามึงแมนแล้วล่ะ
ตุ๊ดเหรอ ทีหลังมึงทำนายอ่ะมึง
กูว่ามึงแมนแล้วล่ะ
ทำนายที่มันเข้าหูกูหน่อย
ควรหานกเพิง นกเพิง ไม่พังงาด
เฟซบุ๊ก
กูบอกแล้วอย่าดู AV เป็นไงไม่พังงาดเลยมึง
โอเคครับ
ตีไรเฟิล
โอเค ยังไงต่อ รอไอซ์กลับมา
โอ้ยผมกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เนี่ยเจอ iron เยอะแยะเลย
แล้วจากนั้นผมก็ จะให้ไอซ์อยู่ในบ้านแล้วผมจะไปเดินป่าโอเค
โอเคมึงคลิปนี้จะเอา2 ชั่วโมงเลยหรือไงวันนี้
เฮ้ยเรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ
เฮ้ยเนี่ยเข้ามาในถ้ำเจอค้างคาวเป็น10ตัวแล้วเนี่ย ดีนะค้างคาวในเซิร์ฟนี้ไม่เอ้ยค้างคาวเวอร์ชันนี้มันไม่กัดคนอะ ถ้ามันกัดคนนี่ชิบหายเลยเนี่ย
ไอ้พวกนี้ผมอาจจะแบ่ง part ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เพราะคลิปแรก ไอ้กี่นาทีนะ เยอะมากอะ
ฮะ
40 นาทีคลิปนี้อาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เราอาจจะแบ่งเหมือนลุงพีก็เป็นได้นะครับผม
ใครลงพีไม่รู้จัก
ลุงพีไง
อ้วนๆปะ
GTMT อ่ะ
ดำดำ ดำดำหน่อยปะ
เอ๊ะ มึงไม่รู้อ่ะ มึงไม่ต้องยุ่ง เราอาจจะแบ่งแบบหนึ่งชั่วโมงแบ่งเป็น10ตอนอะไรอย่างงี้ตอนละ10 นาที
1 ชั่วโมง10 ตอนทุย
มันจะเยอะเกินไปละเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งครับเราอาจจะไม่แบ่งหรืออาจจะแบ่งเป็นตอนละ20 นาทีอะไรอย่างงี้20 นาที30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ครับ map นี้กูว่าเป็น map ที่ดีมากเลยเจอทองตั้งหลายก้อนแล้วเนี่ย
ตกใจก็ซอมบี้ โอเค รอผมเตรียม TP ดีกว่า โอเคป่ะ โอเค
เย่ เผื่อผมโดน creeper ตุยหลังอะไรพวกเนี้ย เอ้ยเซิร์ฟมี slash back ไหมเนี่ย
สแลนแบ็กคือ
แบบตายแล้วไปเกิดทันทีเลยไปเกิดเอ้ยตายแล้วกลับไปที่ที่ตัวเองตายได้อะ
ไม่มีไม่ได้ลงปลั๊กอินอะไรเลย คนแบบธรรมดาเพียวๆเลยอะ
ทุย อย่างนี้กูว่าชิบหายดิ อย่างนี้กูว่าชิบหายหมดสิ มันไม่คุ้มกับค่าจ้างกูเลยเนี่ย
อี
ปวดฉี่จุงเบยอะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง channel ของคุณไอหรือว่า คุณไอจากอารอนแคทเกมมิ่งกันนะครับ
โอ้อย่าพูดเลย อย่าพูดเลยผม channel กากโอ้สู้คุณมาก็ไม่ได้ตั้งโก99ตัวเอ้ยจาก100 sub เหลือ99คนแล้ว
เอ้ยคิดมากโอ้โถ channel ของไอครับเขาจะรีวิวพวกเกมแบบ แนว FPS แนวแบบเวอร์ๆสักหน่อยนะครับเป็น
เออพวกเกมแนวแบบโดจงโดจิน่เงี้ยเวอร์เวอร์
ไม่ใช เป็นแนวแบบ puzzle ไอ Iron Man อะไรอย่างนี้นะเป็นเกมทั่วไปจูองจูออนนะ
พอท พอท
ส่วนผมก็
พอทกูไม่เคยเล่น
อาจจะแบบ Minecraft อย่างเดียวหรือไม่ก็ Terraria อะไรอย่างนี้
อ๋อ เทเลเลียเทเลเลีย
Terraria
เทเลเลีย
เออ เราเอ้ย
กูไม่เลียมึงอะเลีย
กดผิด
เอ้าคุย
กดผิดโทษ โทษ
โอ้ยกูเผา
คือ
iron ไว้อยู่
กลับไปดิกลับไปดิ
กูเผา iron ไว้อยู่
กลับไปดิ
โอ้ย มืดอยู่มืดอยู่นอนก่อน
เออ
ถุย
ก็คือเวลาพูดอะมืออยู่ตรงคำว่ามืออยู่ตรงปุ่ม enter อะ
มือแม่งอยู่ไม่สุขจริงๆนะไอ้เหี้ยนี่ เห็นไหม iron หายไปเลยเนี่ยโอ้โหสองทีแล้วสองทีแล้ว
เดี๋ยวกูก็บวกหน้าแม่งเลยไอ้บอก
เวลากูให้ TP ไม่ TP เก็บเวลาที่กูไม่ให้ TP ไม่ TP
ที่ผี ที่ผี
จะตาย จะตายอยู่แล้วอาหารก็ไม่มีโห
ปลูกข้าวปลูกข้าว
ถ้าอยู่แถวบ้านกูนี่ตามไปตุยตูดเลยเนี่ย
โอเคครับเราจะทำการผสมพันธุ์แกะกันนะครับ
อ๋อวันนี้หลวงพีมาอยู่ใน channel ของน้องมาร์กนะใช่ไหมใช่ไหม GRG ใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อวันนี้ก็ เราจะมาเล่น channel น้องมาร์กแล้วเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเล่นแต่ channel หลวงพีมันก็ไม่ไหวนะ
เดี๋ยวลุงพีก็เดินมาบวกหน้ามึงหรอกปะโถไปก๊อปเสียงเขา
เสียงกูเหมือนที่ไหนแล้วเหี้ย
เอ้ยจริงๆนะผมแยกไม่ออกนะจริงๆ เสียงใครมันเสียงใครอะ
เอา ถุย
ไม่
ถุยชีวิต
แน่ผมอาจจะฟังเสียงผมแบบแล้วคิดไปคิดมาผมเสียงผมอาจจะเหมือนเสียงของพี่ตุลบอดี้แลมก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ย ผมจำเสียงไม่ค่อยได้นะ
เอา พี่ตูดพี่ตูด
พี่ตูน เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่ตูนเขายกพวกมาตีผมอีก
หาไม่เจอเลยเมื่อกี้แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคแล้วคราวนี้เราก็รอแกะโตนะครับผมพอแกะโตปุ๊บแล้วก็ให้แกะมันไปผสมพันธุ์กับพ่อมันนะฮะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เป็นไงเราวะโถ
เฮ้ยกูหลงทางแล้วเนี่ย เฮ้ยมันหลงจุงเบยอะ
โอเค รอ
มั้ง เพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะจริง
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่เอ้ย skeleton skeleton เพื่อนยาก เป็นยังไงบ้างเหรอวันนี้
คุณระวังไว้นะช้างแม่งไม่ใช่เพื่อนแก้วนะเว้ย ที่จริงแล้วแก้วคือถุงมือของช้างนะเว้ยระวังไว้
ไว้กันทันไว้กันทันไว้ควาย
โอ้ยเหี้ยสเกลสองตัวเลยควยทอง
ไม่ได้แดกหรอก นี่ครับแบ๊ะแบ๊ะ
คุณรู้ไหมช้างมันสัตว์กินเลือดนะ โอ้ยเฮ้ยที่พี่
โอ้โหอะไรวะ มึงพูดทีพีปุ๊บแม่งมึงก็ตายเลยอะ
เออกูผิด กี่รอบแล้วเนี่ย
สองรอบแล้วเนี่ย โธ่คุณไอ้นี่ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับเนี่ยไปทีใดไม่แต่ความชิบหายไว้วอด ของเขิงเนี่ยหายไปเรื่อยๆเนี่ย
คือว่ามึงไปหาแร่เหอะเดี๋ยวกูตะลุยป่าให้ไป
เฮ้ยผมจะตะลุยป่าปะโธ่คุณนะอยู่บ้าน โอเคป่ะ
ผมยังไม่ได้ไปเอาไอรอนที่มันอยู่ใน
เออเด๋ยวคุณก็ตายเองแหละแหม
นั่นเลยเนี่ยี พวกคุณที่ แหม
ไป
พวกคุณน่ะทีพีผมมาตอนแรกผมเลยต้องกลับลงไปอีกรอบนึงเห็นไหมพวกคุณน่ะ
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้
เอาอะไร
ตอนนี้เดี๋ยวตุนอาหารกัน ไอ้อยู่แถวบ้านกัน ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้เนี่ยเดี๋ยวมาไปฉี่กัน
ตามเบยตามเบย เท่าที่ดูจาก minimap แล้วเนี่ย แถวนี้จะไม่มีฟักทองเลยนะครับ มันช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะครับเนี่ย ในเมื่อแถวนี้ไม่มีเราก็ยังไม่เดินนะครับ ไม่แน่เราอาจจะลุย dungeon กับคุณไอซ์เลยก็เป็นได้นะครับ ระหว่างรอหมูสุกก็เดี๋ยวเช็คเฟซแป๊บหนึ่งนะ สังเกตห้องเครื่อง โอ้โห มันเด่นเป็นสง่าซะเหลือเกิน พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันไว้ อะไรวะเนี่ย status แต่ละอย่าง อะไรนะแพทนี้แอดมินเป็นเกย์ อันนี้ ของพี่แฟบเกมเมอร์นะครับขอคอมเมนต์ไว้ วัยรุ่นทั้งหลายคงจำได้ว่า TES เวอร์ชัน Skyrim เปิดตัววันนี้เมื่อปีที่แล้วเลขเท่มากๆมาร้องโห่เพลงสรรเสริญกัน ให้ก้องเพจเลยดีกว่า อยากร้องเวอร์ชันไหนตามสะดวกเลย ก็อยากจะร้องอยู่แล้วแต่แกเกรงใจคนข้างบ้านนะครับ โอเคหมูน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวเข้าสู่หน้าเกมไหมครับเลย โอเค ไปเดินป่าก่อนดีกว่า ไปเลย จะไปทางไหนดีวะ โอเคไปทางนี้ดีกว่า ขอมีฟักทองหน่อยเถอะ อ๋อแหลกแหลกแหลก ไม่มีเบอร์อะ ในเมื่อมันไม่มี เฮ้ยซอมบี้ นายมาได้ยังไงอะ เอะ เอะซอมบี้อร่อย โอเคครับ ทำไมคุณไอเขาฉี่นานเหลือเกิน คุณเก็บมาเป็นลิตรเลยหรือไงเนี่ย อยากได้ใยแมงมุม อยากได้ใยแมงมุมอ่ะ ใยแมงมุมอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้ใยแมงมุมอ่ะเฮ้ย โอ้โหเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าภาพเวลาเดิน สุดยอดอ่ะ คุณไอ้นี่ ตัดต้นไม้ไม่หมดอีก ทำอะไรดี หรือทำอะไรดี ทำฟาร์มหมูดีไหมนะ ก็คือตอนนี้เราจะหาอะไรฆ่าเวลารออุ่นไอมานะ ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทรายการหน่อยครับ
เฮ้ยผมเจอดันใหม่อ่ะมีเหล็กตั้งเยอะ
ครับผมหาเยอะๆเลยครับ
โห มันไม่ใช่ดันธรรมดานะครับมันเป็นเลวีนเลยครับพี่น้องครับ
อ๋อหามาเยอะๆเลยครับเดี๋ยวผมรออยู่บ้านเอง
ปัญหาคือกูจะลงยังไงครับเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ไปนะผมจะไปสำรวจ
วันนี้ผมจะ ก็เอาน้ำลงไป
ป่าดูก่อนนะครับ
อ่าวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ channel ผมนะครับ คือว่าใครอยากดูแบบมีหลักการมีสาระแบบฮาฮาหลักการสาระก็ไปดูของพี่ออยครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไร channel เองวะ
ใครอยากดูแบบ สนุกแบบบู๊แบบตะลุยด่านแบบอยากดูแบบแนวแบบเคลียร์ด่านก็ไปดู QX Course ครับ
คุณนี่ก็พูดไปเรื่อย พอพอพอเหอะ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 
ใครอยากดูแบบ เฮ้ยฟังก่อนใครอยากดูแบบทื่นๆดิบๆฮาๆสนุกสนุกไปดูพี่
พอเหอะพอเหอะ
เบลิเฟอร์ครับแต่ถ้าใครอยากดูแบบไร้สาระใครอยากดูแบบไร้สาระอยากดูแบบไม่มีหลักการมาดูผมครับ
โอเค part นี้ จะจบเลยไหม เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรละ
จบเลยโอ้โหมึงยังไม่ได้ไปหาเลยว่าอยู่แต่บ้านเนี่ยมึงเนี่ย
มันไม่มีอะไรแล้วว่ารอบๆนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอรอนนะ
ไอ้รอบเดี๋ยวค่อยลง part หน้าค่อยลงโอเคป่ะ
เย่ มึงจะนอนแล้วใช่ไหม
ง่วงแล้วเนี่ย
คนหายนอนเร็วๆเฮ้ยจบคลิปเท่ๆหน่อยจบคลิปเท่ๆหน่อย
โอเค โอเคครับก็สวัสดีคงไม่มีอะไรละนะ
เฮ้ย เอ๊ะมาร์คไปยืนตรงหน้าต่างไงเออยืนอยู่ถือดาบงั้นแหละ เออแล้วหันข้างหันข้างหันข้าง
อืม
หันข้าง
เออ
หันข้าง อืมเอ๊ะ ไหนลอง TP ให้มันแบบเป็นตอนเย็นๆนี่เอ๊ะไม่ใช่ time set เป็นตอนเย็นได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เออนะ รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอแป๊บ
ทำไมอ่ะ
กูอยากได้ภาพช็อตเด็ด
มันจะช็อตเด็ดยังไงอ่ะ มันช็อตเด็ดยังไงอ่ะ
ๆแป๊บนึงดิโอ้ใจร้อนนะวะ
นี่มันจะช็อตเด็ดยังไงพี่น้อง
เท่นะเชื่อกู
เร็วๆเหอะ
เดี๋ยวกูไปอัพให้ใน Fanpage แล้วมึงเดี๋ยวมึงจะอึ้ง
เร็วๆเหอะ
นั้นเดี๋ยวกูอ่ะก็ตัดจบไปดิ
เออ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าคลิปนี้ก็ขอ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วคลิปหน้าเราจะมาลุย dungeon แล้วก็ทำอัปเกรดบ้านแล้ว ทำฟาร์มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ